สาวอิงอิงฟาดกลับพิธีกรพร้อมใบ้ชื่อชอบปั่นข่าวเหมือนรู้ดีเลยค่ะ เป็นที่รู้จักกันมาสักพักแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวอิงอิงอิงนภัสสาวน้อยที่มีเรื่องดราม่ากับธัญญาธัญเรศค่ะจนเรื่องราวนั้นบานปลายแต่ก็จบลงได้ด้วยดีแล้วค่ะ ก็ยังเป็นที่ถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆสำหรับสาวอิงอิงโดยมีชาวเน็ตบางรายไม่ยอม move on ค่ะจากเรื่องดราม่าที่ผ่านมาเข้าไปคอมเมนต์หยาบคายใส่สาวอิงอิงอยู่ในทุกช่องทางเลยจนต่อมาสาวอิงอิงได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์หยาบคาย ล่าสุดมีอีกประเด็นร้อนแรงแล้วล่ะค่ะทำให้สาวอิงอิงถึงกับไม่พอใจอย่างมากค่ะ โดยเธอเผยว่าพิธีกรท่านหนึ่งชื่อมดเอ็กซ์ชอบบอกว่าอิงได้นั่นได้นี่เวลาทะเลาะกันมันรู้จริงแค่ไหนวะ งงมาก ขนาดให้เรายังไม่รับไว้เลย พูดมัวซั่ว เป็นพิธีกรได้ไงอ่ะ บ้าบอ หลายรอบและนางมดเอ็กเนี่ย ชอบปั่นข่าวเลอะเทอะ ชอบทำเป็นรู้ดี แต่ดันไม่รู้อะไรเลย โดยชาวเน็ตก็ต่างพากันแนะนำว่าอย่าไปสนใจจะดีกว่าค่ะ แม้งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันค่ะ